คุณกำลังมองหาโอกาสสวมหมวกนักสืบอยู่หรือเปล่า เอาล่ะ มาทางนี้ ปริศนาสุดหินเพื่อลับสมองของคุณมาเสิร์ฟแล้ว เมลิซาได้พบกับแขกที่มางานวันเกิดของเธอ แคทเธอรีนมาก่อนบ๊อบ แอรอนมาหลังเรนัน บ๊อบมาก่อนเรนัน และทิโมธีมาหลังแอรอน แขกคนไหนมาถึงเป็นคนสุดท้าย ทิโมธีมาถึงคนสุดท้าย สมมุติว่าคุณมีเหยือก2ใบ หนึ่งในนั้นบรรจุน้ำได้3แกลลอน และอีกใบบรรจุน้ำได้5แกลลอน หากมีเพียงเหยือก2ใบนี้และสายยางดับเพลิง คุณจะทำยังไงให้น้ำมีปริมาณ4แกลลอนพอดี เติมเหยือก5แกลลอนให้เต็ม จากนั้นเทมันลงในเหยือกขนาด3แกลลอนจนเต็ม ตอนนี้คุณมีน้ำเหลืออยู่2แกลลอน ในเหยือกขนาด5แกลลอน เทน้ำออกจากเหยือกขนาด3แกลลอน จากนั้นเทน้ำ2แกลลอนจากเหยือกขนาด5แกลลอน ลงในเหยือกขนาด3แกลลอน สุดท้ายเติมน้ำลงเหยือกขนาด5แกลลอนให้เต็ม แล้วเทมันลงในเหยือกขนาด3แกลลอนจนเต็ม ซึ่งเหยือกขนาด3แกลลอนมีพื้นที่เหลือแค่1แกลลอน ดังนั้นตอนนี้คุณจึงมีน้ำ4แกลลอนในเหยือกขนาด5แกลลอน ดูภาพนี้อย่างตั้งใจและลองหาสิ่งแปลกๆให้เจอ อีกด้านหนึ่งของสะพานไม่มีแม่น้ำ มันหายไปไหน ลองดูผู้ชายเหล่านี้ให้ดี คุณรู้ไหมว่าคนไหนเป็นหมอปลอม หมอทางด้านซ้ายอาจจะใส่ชุดลำลองแต่มีป้ายติดอยู่ ซึ่งเขาอาจถูกเรียกไปทำงานกระทันหัน และไม่มีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า เขายังถือหูฟังของแพทย์ด้วย หมอที่อยู่ตรงกลางกำลังถือช้อน แม้จะดูน่าสงสัย แต่เขาเพิ่งป้อนยาแก้ไอแก่ผู้ป่วยเด็กคนหนึ่ง อีกทั้งคุณยังสามารถเห็นป้ายบนเครื่องแบบของเขาด้วย สำหรับผู้ชายทางขวา เนื่องจากเขาไม่มีป้ายบนชุดเครื่องแบบ เขาไม่ใช่หมอ และถ้าคุณดูให้ละเอียดมากขึ้น คุณจะสังเกตเห็นเครื่องแบบตำรวจภายใต้เสื้อคลุมสีขาวของเขา เขาน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบมากกว่าหมอ คริสตี้รินชาจนเต็มถ้วยและดื่มไปครึ่งหนึ่ง จากนั้นเธอก็เติมนมจนเต็มถ้วย แล้วเธอก็ดื่มไปครึ่งหนึ่งอีกครั้ง จากนั้นเธอก็เติมนมเข้าไปอีก และดื่มส่วนที่เหลือทั้งหมด คุณรู้ไหมว่าคริสตี้ดื่มชาหรือนมมากกว่า เธอดื่มชาและนมในปริมาณเท่ากัน ดูสิ สุดท้ายแล้วคริสตี้ก็ดื่มชาจนหมด เพราะถ้วยว่างเปล่า คริสตี้เติมนม2ครั้ง และทุกครั้งเป็นปริมาณนมครึ่งถ้วย หรือทั้งหมดเท่ากับนมเต็มถ้วย ดีเซปเตอร์ นักมายากลชื่อดัง ประกาศว่าเขาสามารถขว้างลูกปิงปองในลักษณะที่มันไปในระยะทางสั้นๆ หยุดสนิท และไปในทิศทางตรงกันข้ามได้ นอกจากนี้เขายังชี้แจงด้วยว่าเขาจะไม่ได้เด้งลูกบอลกับวัตถุใดๆ หรือผูกอะไรไว้กับมัน ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ใช้ทริคนี้สำเร็จ เขาทำมันได้อย่างไร เขาขว้างลูกบอลขึ้นไปในอากาศ คุณบอกวัน4วันใน1สัปดาห์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวทีได้หรือเปล่า วันเหล่านี้คือวันอังคาร วันพฤหัสบดี วันนี้และวันพรุ่งนี้ ตอนนี้จงตั้งใจฟัง ข้อความทั้งหมดเป็นจริงยกเว้นข้อเดียว 3 วันที่แล้วไม่ใช่วันศุกร์ มะรืนนี้จะเป็นวันเสาร์ พรุ่งนี้ไม่ใช่วันพุธ อีก5วันจะเป็นวันหยุด เมื่อวานไม่ใช่วันเสาร์ คำถามคือวันนี้เป็นวันอะไรใน1สัปดาห์ วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ หรือวันเสาร์ เป็นวันพฤหัสบดี มาดูกันว่าควรคิดอย่างไร 3 วันที่แล้วไม่ใช่วันศุกร์ หากข้อความนี้เป็นจริง วันนี้จะไม่ใช่วันจันทร์ วันมะรืนนี้จะเป็นวันเสาร์ หากเป็นจริงวันนี้คือวันพฤหัสบดี พรุ่งนี้ไม่ใช่วันพุธ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ไม่ใช่วันอังคาร อีก5วันจะเป็นวันหยุด หากข้อความนี้เป็นจริง วันนี้จะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคาร แต่ในกรณีนี้ ข้อความนี้ขัดแย้งกับข้อความที่1และ3 แสดงว่าไม่เป็นจริงเมื่อวานไม่ใช่วันเสาร์ นั่นหมายความว่าวันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์ จากทั้งหมดนี้เราสามารถสรุปได้ว่า วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี มีเหยือกพลาสติก2ใบที่ใส่น้ำจนเต็ม คุณสามารถบอกได้ไหมว่าน้ำใดมาจากเหยือกไหน โดยใส่น้ำทั้งหมดลงในถัง1ใบ โดยไม่ใช้ที่กั้นใดๆเลย คุณสามารถทำได้โดยการแช่แข็งน้ำในเหยือกเดียว หรือทั้งสองใบ จากนั้นก็ตัดพลาสติกออก เหลือไว้เพียงน้ำแข็ง หลังจากนั้นคุณสามารถใส่ก้อนน้ำแข็งลงในถัง ด้วยวิธีนี้คุณจะบอกได้ว่าน้ำใดมาจากเหยือกไหน ชาวนาในฟลอริดาเป็นเจ้าของต้นแพรที่สวยงามต้นหนึ่ง โดยเขาส่งผลไม้ไปที่ร้านขายของใกล้ๆ วันหนึ่งเจ้าของร้านโทรหาชาวนาเพื่อเช็คว่ามีผลไม้ให้ซื้อได้เยอะแค่ไหน ชาวนารู้ว่าต้นของเขามี 24 กิ่ง แต่ละกิ่งมี 12 ก้าน และแต่ละก้านมี 6 แขนง เนื่องจากแต่ละแขนงรับน้ำหนักได้เพียงผลเดียว ชาวนาจะขายลูกพลัมได้กี่ผล น่าเสียดายที่เป็นศูนย์ อย่างน้อยก็ไม่ใช่จากต้นนี้ ต้นแพรไม่ออกลูกเป็นพลัมนะ คุณมีขวดยา 5 ขวด แต่ละเม็ดมีน้ำหนัก 10 กรัม ยกเว้นยาที่ปนเปื้อนซึ่งบรรจุอยู่ในขวดขวดหนึ่ง ซึ่งในขวดยาปนเปื้อน ยาแต่ละเม็ดมีน้ำหนัก 9 กรัม คุณมีตราชั่ง แต่คุณบอกได้ไหมว่าขวดไหนมียาปนเปื้อนหลังจากทำการชั่งเพียงครั้งเดียว เพื่อหายาเม็ดที่ปนเปื้อน ควรทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ นำยา 1 เม็ดออกจากขวดหมายเลข 1 2 เม็ดจากขวดหมายเลข 2 3 เม็ดจากขวดหมายเลข 3 4 เม็ดจากขวดหมายเลข 4 และ 5 เม็ดจากขวดหมายเลข 5 นำยาทั้ง 15 เม็ดนี้ไปวางบนตาชั่ง น้ำหนักที่ถูกต้องควรเป็น 150 กรัม แต่เนื่องจากยากระปุกหนึ่งมียาปนเปื้อน น้ำหนักจึงน้อยกว่า 150 กรัมแน่ๆ ถ้าน้ำหนักเป็น 149 กรัม แสดงว่ากระปุกที่ 1 มียาปนเปื้อนอยู่ เพราะเอาออกมาเม็ดเดียว ถ้าได้น้ำหนัก 148 กรัม แสดงว่ายาปนเปื้อนอยู่ในขวดหมายเลข 2 ถ้าได้น้ำหนัก 147 กรัม แสดงว่ามียาปนเปื้อนอยู่ในขวดหมายเลข 3 ขวดที่เหลือก็เช่นกัน หลายปีก่อนมีชายคนหนึ่งถูกแม่มดชั่วร้ายจับตัวไป และขังเขาไว้ในบ้านของเธอ มีประตูห้องใต้ดินอยู่ในบ้าน และแม่มดก็เตือนชายคนนั้นว่าอย่าเปิดมัน เพราะเขาคงไม่อยากเจอสิ่งที่อยู่อีกด้านหนึ่งของประตูแน่ๆ คุณเดาได้ไหมว่ามีอะไรอยู่อีกด้านหนึ่งของประตู ที่แม่มดไม่อยากให้ผู้ชายคนนี้เห็น จริงๆ แล้วผู้ชายคนนี้ถูกขังอยู่ในห้องใต้ดิน และอีกด้านหนึ่งของประตูก็เป็นส่วนอื่นๆของบ้าน และโลกภายนอกที่แม่มดไม่อยากให้ชายคนนี้หลบหนีไป วันหนึ่งเจ้านายบอกกับพนักงานว่าฉันสามารถต่อสู้และเอาชนะใครก็ได้ที่ทำงานนี้ พนักงานใหม่ซึ่งเป็นอดีตนักมวยตัวสูงตัดสินใจท้าทายเจ้านาย สิ่งที่น่าสนใจคือเจ้านายชนะการเดิมพัน แม้ว่าเขาจะเอาชนะชายคนนั้นไม่ได้ก็ตาม เจ้านายทำอย่างไร เพื่อไม่ให้เสียหน้า เขาไล่พนักงานใหม่ออกทันที แม้เขาจะสามารถเอาชนะเจ้านายได้ แต่เขาไม่ได้ทำงานในบริษัทอีกต่อไป มาร์ตี้และจิลต้องการคัดลอกเทปความยาว 60 นาที 3 เทป พวกเขามีเครื่องบันทึกเทป 2 ตัว ที่จะคัดลอกเทปให้พวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้ครั้งละ 2 ด้าน แต่ละด้านจะใช้เวลา 30 นาที ดังนั้นใน 1 ชั่วโมง เทป 2 เทปจะเสร็จสมบูรณ์ และในอีก 1 ชั่วโมง เทปที่ 3 ก็จะเสร็จ จิลพูดว่าสามารถทำเทปทั้ง 3 เสร็จภายใน 90 นาที คุณทราบไหมว่าเธอทำได้ยังไง มาเรียกมันว่าเทป 1 2 และ 3 กัน โดยมีด้าน A และ B ในช่วง 30 นาทีแรก พวกเขาจะคัดลอก 1A และ 2A ในอีก 30 นาทีต่อมา พวกเขาจะคัดลอก 1B และ 3A ตอนนี้เทป 1 เสร็จแล้ว ต่อไปในช่วง 30 นาทีสุดท้าย พวกเขาจะคัดลอกเทป 2B และ 3B